แต่พี่ลิซ่าก็แบบเป็นคนที่โครงหน้าดีอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่โครงหน้าดีอยู่แล้วนะคะ น้องว่าแบบต้องสวยแน่ๆเลย มิ้นท์บายเจแปนสวัสดีค่ะ จากพี่อันซีนนะคะ มิ้นขอบคุณมากนะ ที่มาให้กำลังใจรถ จ้า พี่วางตรงนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวน้องสาวมา เดี๋ยวรถทำไฮไลท์ก่อนแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเราจะทำไฮไลท์อาหารก่อนนะคะ <laughs> หิ้วหนุ่มไปดูไบมาฝากด้วยนะคะ เผื่อน้องนับนะ <laughs> บรรยากาศน่านั่งจังเลยค่ะ ค่ะ รถอยู่ตรงแบริ่งค่ะ มิ้นอยู่ตรงแบริ่ง ไม่รู้พี่ไม่รู้น้องเนาะ อยู่ตรงแบริ่งค่ะ ไปแบบแถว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 บางนาแหละ ตรงนี้เขาเป็นแบบเหมือนกับว่าศูนย์อาหารน่ะ แล้วทีเนี้ยน้องหมาเข้าได้ เพราะว่ารถมีหมา รถมีน้องหมา มีน้องสกายอย่างที่เห็นนั่นแหละ แล้วแบบที่ทำช่องให้น้องสกายเพิ่มมันแหละ อย่างที่เห็นก็ ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปนั่งในห้องแอร์ <laughs> ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปนั่งในห้องแอร์เขา ก็ได้นั่งแต่ตรงนี้ โต๊ะข้างนอก เพราะว่า เขาไม่ให้เอาน้องหมาเข้าข้างใน แต่ที่นี่คือน่ารักมาก คือเขามีโต๊ะข้างนอก แล้วทีนี้เวลาที่น้องกายมา พี่ที่ร้านน่ะ คือทุกคนน่ะ คือน่ารักมาก ก็คือแบบ จะ take care น้องกายอย่างดี จะแบบจะชอบอย่างเงี้ย จะเอ็นดูน้องอย่างเงี้ยค่ะ ตรงข้างหลังก็มีอีกหลายที่ มีร้านหลายๆหลายร้านอยู่ และบริเวณตรงเนี้ยก็มี ตรงเนี้ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร ตรงเนี้ย ร้านนั้นก็อร่อย ร้านนั้นก็อร่อย แต่อันนั้นเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ร้านเนี้ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ร้านนี้ก็พอทานได้ อันนี้ เป็น ปิ้งย่าง คล้ายๆปิ้งย่างตรงเนี้ย นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นโอกาจู ถ้าออกไปตรงข้างหน้าเป็นโอกาจู แต่รถจะไม่มีโอกาสได้เข้าโอกาจูหรอก <laughs> เพราะว่าน้องกายอยู่แล้วเขาไม่มีโต๊ะด้านนอกไง อาหารน่าอร่อยนะคะ ข้างหลังน้องรถน้ำอะไร น้ำพุค่ะพี่ต้า เดี๋ยวน้องให้ดู เดี๋ยวน้องให้ดู ถ้าไม่รักหมาฉันก็ไม่เข้าใช่ไหม <laughs> ใช่ค่ะ อันนี้เป็นร้านที่น้องทานนะคะ ที่น้องมานั่งเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะข้างนอก โต๊ะข้างนอกจะมีทั้งหมด3โต๊ะ แล้วก็ข้างในร้านก็จะสวยสะอาด ร้านนี้สะอาด ชื่อร้านฟาร์มหมู อันนี้จะเป็นน้ำตก ฝั่งนู้นนะเป็นร้านหนังสือ ร้านหนังสืออ่ะน่ารักมาก คือมีอยู่ครั้งหนึ่งรถ โดนฝน พาน้องออกมา แล้วทีนี้รถนั่งแก๊ปออกมา รถนั่งแก๊ปออกมา แล้วฝนตก ร้านหนังสืออ่ะเขาให้รถแบบว่าเอาน้องสกายอ่ะเข้าไปในร้านหนังสือเลยอะค่ะ แบบน่ารักมากๆ น่ารักจริงๆ เนี่ยถ้าโต นี่ค่ะ บริเวณ เนี่ย ใช่ค่ะ อาหารก็น่ากินค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวันนี้ที่เราสั่งนะคะ ร้านน่านั่งมาก เดี๋ยวน้องขอ โฟกัสมาที่อาหาร นะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราขอ